ครับบัดนี้พามาตั้งมาตึงเบรกดิสเบรกมือ ครับ นี่นะ กำเข้าไป อย่างรวมเลย บัดนี้เราก็มาเช็คเบิ่ง ผ้าเบรกผ้าเบรกยังอยู่หลายเติบ บัดนี้ เห็นบ่ช่องช่องมันจะเป็นช่องเนาะ ทีนี้เราก็ ข้างๆดิสเบรกนั่น อ่ามันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่สกรูหกเหลี่ยม เราใส่หกเหลี่ยมตึง ตึงดันเข้าไป หมุนตามเข็มนาฬิกาดันเข้าไป ดันเข้าไปจนเกือบ เกือบแตะดิสเบรกนั่นแหละ หมุนลองอีกสองรอบเบิ่งกันแล้วก็มาเช็คเบิ่ง อย่าให้มันติดเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝืดครับ อ่าประมาณนี้ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งเบรก คือ ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมครับ